เราไม่ได้พูดออกจากธรรมจากวินัย นี่คือธรรมนี่คือวินัยนี่คือทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น เฮ้ยไปยึดทำไม ยึดพวกสัตว์เดรัจฉาน ยึดจักจั่นนี่เลย ยึดจิ้งหรีดนี่เลย นั่นแหละคือทุคติภูมิ แล้วสัตว์เดรัจฉานมันยังไม่ได้สร้างบารมีเลยมันตายก่อนแล้วเนี่ย มนุษย์เรานี่เลิศประเสริฐแล้วสามารถที่จะสร้างบารมีอย่างสุดโต่งได้ ในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น หรือจะไปสุคติที่สูงกว่านี้ก็มีนี่ เทวโลกพรหมโลกอรูปภพโน่น ถ้ายังไม่คิดที่จะกลับมา ถ้ายังไม่คิดที่จะตัดสินปัญหาเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลก็กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในสุคติที่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติ หมุนเวียนเปลี่ยนไปที่ดีกว่าที่จะไปนี่ทุคติ คิดว่า พวกจักจั่นพวกเรไรจะสามารถทำให้ตัวเองนั้น มีลาภสักการะ ความสรรเสริญเยินยอ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ มันยังไม่มีอาหารจะกินอยู่มันไปกินน้ำค้าง ลองคิดดูนะ แล้วมันรู้จักบุญจากบาปเหรอ หลวงพ่อก็จะถามพวกเรา ลูกศิษย์เรานี่แหละมันเป็น แล้วจักจั่นพวกเกรไลพวกนี้ มันรู้บุญมันรู้บาปหรือยังไปกราบมันเป็นอาจารย์ และสัตว์เดรัจฉานมันรู้บุญรู้บาปหรือยังไปกราบเป็นอาจารย์ พวกเต่างี้มันรู้บุญรู้บาปเลย มันไม่สัตว์เดรัจฉาน มันก็อยู่ตามปฏิภาษามันนั่นแหละ เกิดมาในทุกขติ นั้นที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้นั้นก็คือ การสร้างบารมีของพระองค์ เท่านั้นเอง ให้พวกเรารู้พวกเราเห็นพวกเราทราบแล้วเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายในภพชาติที่เกิด ตัดสินปัญหาเข้าสู่ทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น นั่นคือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระก็ต้องเข้าใจเรื่องธรรมเรื่องวินัย ถ้าเข้าใจเรื่องธรรมเรื่องวินัยนี่ไม่ทะเลาะกันนะ เข้าใจเรื่องภาคปฏิบัติเข้าใจเรื่องภาคปริยัติไม่ทะเลาะกัน อย่างนี้